ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซสวนนี่ครับ สวนของลุงสมชายเด้อครับสวนของลุงสมชาย สวนเก่าอยู่ครับสวนเก่าอยู่ แล่นมาเห็นแล้วก็อดทายบ่ได้ครับ งามงามครับสวนของลุงสมชายเลยครับ เบิ่งไปนำกันจักหน่อยครับมันเป็นสวนเก่าอยู่เด้อครับสวนเก่าอยู่แต่ผมก็มาถ่ายใหม่ครับ มาพ้อลุงแล้วพอดีครับมีโอกาสก็เลยแวะมาเล่นนำเลาครับอดถ่ายบ่ได้ครับอดถ่ายไปเบิ่งนำกันบ่ได้ครับ ผมก็ถ่ายไปหลายรอบแล้วล่ะครับสวนของลุงสมชายนี่ครับ นี่ครับงามงามงามทุกกระถางเลยครับลุงเราอยู่ฝั่งนู้นครับเรากำลังเปลี่ยนใบเปลี่ยนหยังมันใหม่อยู่ เปลี่ยนใบใหม่ก็สิเปิดทางหน้าใหม่ใหม่ว่าสิเปิดไปทางไหนครับสิเป็นตะเบิงนู้นครับเพิ่นอยู่ใกล้ๆพุ่นครับ รับอนุญาตเพิ่นแล้วเด้อบ่ได้มาถ่ายโดยพลการเด้อครับรับอนุญาตเพิ่นก่อนครับแต่ละสวนครับ ผมสิถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งนำกันจักหน่อยครับ ครับนี่ครับ ตะโกหนูครับนี่เป็นตะโกหนูครับ งามครับงามทุกกระถางนะครับของลุงจบเลยเด้อครับสวนนี่จบเลยครับ ครับนี่ครับ ก็สิบ่ได้เข้าค่อยได้เว้าปานใดดอกเด้อครับเบิ่งไปนำกันเบิ่ง ผมถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งนำกันจักหน่อยครับ งามครับงามทุกกระถางเลยครับในสวนของลุงสมชายนี่ครับ จบครับแต่คนถ่ายบ่จบครับไม้สวนนี่ครับมาเห็นยามใดอดถ่ายบ่ได้ครับถ่ายตลอด มื้อนี้มีโอกาสก็เลยแวะมาเล่นนำเลาครับว่างๆก็เลยแวะมาเล่นก็อดถ่ายบ่ได้ก็ถ่ายไปเบิ่งนำกันครับ ครับนี่ครับอยู่บ้านห้วยยางครับ บ้านห้วยยางหมู่เก้า ตำบลปากช่อง โอ้งามงามงามครับ งามทุกกระถางเลยครับแห่งเบิ่งไปงามครับ <coughs> สุดยอดเลยครับแต่ละกระถางครับสุดยอดเลย ครับนะครับ ผมถ่ายคร่าวๆเด้อครับถ่ายคร่าวๆไปเบิ่งนำกันครับ ผู้ใดติดตามก็คงสิฮู้อยู่ครับว่าสวนนี้อยู่ไสครับผู้ใดติดตามคงสิฮู้อยู่ครับว่าสวนนี้อยู่ไส ครับนี่ครับ ครับ ผู้ใดมักก็เข้ามาเบิ่งได้ครับเข้ามาเบิ่งได้เลยครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ได้ว่ากันเด้อครับเด้อ ครับนี่สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย งามของเพิ่นอีหลีครับงามของเพิ่นอีหลีครับ ใช้เวลาครับไม้หมู่นี่ครับบ่ต่ำกว่า สามสิบ สี่สิบ ปีครับส่วนสิได้แต่ละต้นครับ เพิ่นก็สิเปลี่ยนใบใหม่เรื่อยครับ เปลี่ยนใบใหม่ก็สิมาเปิดทางใหม่ใหม่เรื่อยว่าสิเปิดหน้าไปทางใดครับไม้แต่ละสวนนี่เปิดหน้าบ่คือกันเด้อครับเปิดหน้าบ่คือกัน ครับเนี่ยฝั่งนี้สิเป็นตะโกครับตะโกหนูครับ ตะโกหนูทั้งนั้นเลยครับ สุดยอดเลยครับ ครับ งามงามงามครับตะโกหนูตะโกหนูตะโกหน้าเฮามีหมดเลยครับสวนของลุงนี่ครับ ครับ ครับก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ครับนี่ครับ ครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ งามอีหลีครับ สุดยอดสุดยอด งาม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 ครับตะโกครับ ครับกาสิประมาณนี้แหละครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ